นี่เราต้องใส่ไหมฮะ อันนี้เราถอดหรือว่าเราใส่ดีครับผม ใส่นะฮะ อาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงครับ
ไม่กูถามว่าน้อง
พร้อมนะคะ
ไปเนาะโอเคไปจ้า
ครับผมอ่ะ วันนี้ครับได้เลิกเปิดตัวซีรีส์แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ เอ่อวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะฮะในการแถลงข่าว Gen Y The Series Season สอง วัยรุ่นวุ่นวายรักนะฮะแล้วก็มี partner ที่น่ารักกับทางช่อง สามกดสามสิบสาม แล้วก็ partner ที่น่ารักก็คือ ไอ ซี อี นะครับซึ่งวันนี้มีทั้งพี่อีฟพี่ป๊อปปี้มาร่วมกับ Star Hunter Entertainment นะฮะรวมถึงทั้งวันนี้ถือว่าเป็นการขอบคุณและการซีซั่นสองเป็นการรวบรวม ให้คุณมีความสุขและฟินนะฮะผ่านช่องทางช่อง สาม กด สามสิบสาม แล้วก็ ไอ ซี อี นะครับผมซึ่งตอนนี้คุณสามารถดูได้ตอนแรกในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ทางช่อง สาม เวลา ห้าทุ่มนะครับแล้วก็ทาง ไอ ซี อี แบบ uncut นะฮะเวลา ห้าทุ่มยี่สิบนาทีครับผม
อ่ะทางคุณอีฟทางช่องสามมีเอ่อการช่องทางการออกอากาศยังไงรูปแบบไหนบ้างครับ
อะไรนะคะ
ช่องทางการออกอากาศ
ช่องทางการออกอากาศของเรารูปแบบ
อ๋อช่องทางอากาศ ค่ะก็ Gen Y The Series Season ที่ สอง นะคะ ก็คือจะออกอากาศทางช่อง สาม นะคะ เริ่มวันแรกคือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็จะออกอากาศทุกวันอังคารเป็นต้นไปในเวลา ห้าทุ่มตรง ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ
ไอซีนะคะ
สำหรับไอชีวันเดียวกันเลยครับผมก็สามารถรับชมเวอร์ชันออนไลน์ครับแบบ uncut version ที่เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครับจะเป็น uncut version ที่พิเศษที่สุดเพราะว่าทาง Star Hunter พี่โอเองเนี่ยได้พิถีพิถันทำเวอร์ uncut version เป็นพิเศษนะครับผมสามารถรับชมได้ตั้งแต่ episode ที่หนึ่งเป็นต้นไปครับ
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่ามันเป็นการรวม
ครับ
ด้วยกันมันต้องเข้มข้นขนาดไหนยังไง
จริงๆแล้วเนี่ย Gen Y The Series มีทั้งหมด สาม ซีซั่น ซีซั่นหนึ่งผ่านไปแล้วปีที่แล้ว แต่ปีนี้เราเอาซีซั่นสองและซีซั่นสามเนี่ยมายำรวมกัน ดังนั้นความเข้มข้นในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของปมหลายๆอย่างที่หลายๆคนรอคอยว่า เอ๊ะ ซีซั่นหนึ่งมันเกิดปมขึ้น ซีซั่นสองจะเป็นอย่างไร มันเป็นการเอาปมซีซั่นสองแล้วก็คลายปมซีซั่นสามมารวมกันในซีซั่นนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีทั้งความฟิน ความจิ้น ความสนุก แล้วก็ต้องติดตามนะฮะ มันเป็น happy moment ในทุกๆ moment ที่เราพยายามทำให้หลายๆคนที่ชมตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองจะต้อง happy มากๆแน่นอนครับผม
คุณบ้างคุณโก้ค่ะยังไงคะซีซั่นนี้เออ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็
เราก็ยังอยู่วนเวียน
ครับใช่ครับนะครับผมยังเล่นอยู่ครับ
ความ happy ของคู่เราเออมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ก็มัน ก็ดูจากตัวอย่างแหละว่ามันก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเราเป็นแฟนกันแล้วจริงๆแหละครับก็ แต่ว่าในชีวิตความรักอย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกว่าไม่ได้มีแต่สิ่งที่สวยงามเสมอไปมันจะมีอุปสรรคอีกมากมายให้เราได้ค้นหาแล้วก็ได้เจอกันใน ในซีซั่นนี้นะ
อ่าทางในส่วนของคู่เรา
โอ้ค่ะ คุณบาสค่ะ
ซีซั่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่ได้เล่น Gen Y The Series ซีซั่นสองนะครับเพราะ ว่าอ่าแฟนคลับแม่ๆทุกคนนะครับรอคอยการที่ผมจะมีคู่ ครับผมรอคอยการที่ผมจะมีคู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมได้มี ถูกโหวตมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นคู่ของพี่ดุลนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่นสองบอกเลยว่าเรื่องเข้มข้นมากแน่ๆครับผม
อ่ะสุดท้ายพี่โอเป็นตัวแทนฝากหน่อยค่ะจะได้ชมกันแล้วค่ะพี่
ใช่ครับ ฝาก Gen Y The Series Season สอง ด้วยนะครับ ซึ่ง on air ตอนแรกในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เวลา ห้าทุ่มตรงนะฮะ แล้วก็ดูย้อนหลังแบบ uncut สุดยอดมาก ๆ เลยกับ ไอ จี อี นะครับ ตอน ห้าทุ่มยี่สิบ นาที และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร วี ไอ พี กับ ไอ จี อี รีบสมัครเลยเดือนแรกแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นเองครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะ ครับผม ครับ